เรื่องราวต่อไปนะคะ ชวนคุณพิพัฒน์และคุณผู้ชมนะคะ ลดละเลิกในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ ได้บุญได้กุศลนะคะคุณผู้ชม ทางด้านของท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ได้กล่าวว่าวันเข้าพรรษาของทุกปีนะคะ ถือเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ปีนี้ค่ะ ตรงกับวันที่ สอง สิงหาคมนะคะ เขามีคำขวัญค่ะ ปีนี้ไกลเหล้าไกลโรค ไกลอุบัติเหตุมุ่งให้ความสำคัญกับสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ เนื่องจากการดื่มสุราค่ะ ก่อให้เกิดผลกระทบในเชิงลบเป็นจำนวนมาก ทั้งด้านสุขภาพ สังคม เศรษฐกิจ นอกจากนี้นะคะ สมเด็จพระสังฆราชค่ะ พร้อมด้วยผู้นำศาสนานะคะ มีโอกาสมุ่งเน้นให้เห็นถึงผลกระทบด้านลบจากการดื่มสุรา แล้วเขามีข้อมูลจากการวิจัยด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จากข้อมูลจากศูนย์วิจัยปัญหาสุราด้านพฤติกรรมการดื่มสุราของประชากรคนไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีแนวโน้มค่าใช้จ่ายในการบริโภคเครื่องดื่มสุราของนักดื่มปัจจุบันเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเลยค่ะ
ครับวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพของประชาชนนะครับ โดยวิธี หนึ่ง ลด สาม เพิ่ม ก็คือ ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพิ่มเงินในกระเป๋า เพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย และเพิ่มความสุขในครอบครัว เป็นการช่วยลดรายจ่ายภาคครัวเรือน ลดปัจจัยเสี่ยงสำคัญครับ ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ดื่ม ครอบครัว และสังคมนะครับ เช่น อุบัติเหตุพิการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก่อนวัยอันควรครับ